สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกันอีกเช่นเคยเวลาที่ธัญญาขับรถไปทำงานนะคะ ก็จะมีเวลาได้พูดคุยกับคุณผู้ชม แม้ว่าจะต้องแยกประสาทสัมผัสในการขับรถกับในการพูดก็ตาม อย่างที่ธัญญาบอกธัญญาเวลาขับรถหรือเวลาทำอะไรสองอย่างธัญญาจะงงๆเสียความควบคุมไปสักหนึ่งอย่างนะคะ โอเคเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมธัญญานึกไปนึกมาธัญญาอยู่นี่ธัญญาเห็นฝรั่งเนี่ยเขาจะเหมือนกับธรรมเนียมของเขาอะนะคะ อย่างเช่นการทักทายพูดคุย say hello อย่างเช่นนะคะคุณผู้ชมค่ะเราเจอหน้าคนเนี่ยเดินตามตลาดอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชม เจอบางคนเขาก็ hi ก็จะ say hi กับเราทั้งๆที่ไม่รู้จักนะคะคุณผู้ชมค่ะก็จะทักทายเรา say hello โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็น ฝรั่งคุณป้าหรือคุณลุงสูงวัยเนี่ย ฝรั่งจะชอบคุยมากคุณผู้ชม เอายกตัวอย่างในซูเปอร์มาร์เก็ตดีกว่า สมมุติเราไปเลือกผลไม้อยู่อย่างเงี้ย แกมาเลือกอยู่ข้างๆใช่ไหม แกก็จะเริ่มคุยกับเราละ เออ ผลไม้นี่เป็นยังไง you ว่าหวานไหม you ว่านี้เป็นยังไง เออฉันว่าลูกนี้สวยนะ ฉันว่าอย่างงู้นอย่างนี้ คือแกจะคุยคุยไปได้เหมือนกับคนรู้จักกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ จะเป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่นะคะ คุณสบายดีไหม Hi how are you อย่างเงี้ยเขาก็จะถามเราเราก็จะตอบ Hi good morning ถ้า morning นะเขาก็จะ good morning how are you I'm fine อะไรก็ว่าบ้านเดียวกันเนี่ยนะ สมมุติว่าตื่นเช้ามาเนี่ยโอเคละ good morning ตลอดเวลา สามีภรรยาก็จะต้องมาจุ๊บกัน เป็นธรรมเนียมจริง ๆ คุณผู้ชม คือเขาเป็นอย่างนี้กันมาประเทศเขาเรามาอยู่ประเทศเขาเราก็ต้องทำตามเนาะก็จะ kiss มั่ง จุ๊บมั่ง morning ตอนเช้าทุกวันก็จะได้เริ่มกินกาแฟนี่ good morning how are you ถามกันไปประมาณ 2-3 ประโยคถึงจะได้แยกย้าย แล้วถ้าไม่ทำนี่ถือว่าผิดธรรมเนียมนะคะ ถือว่าผิดปกติ ถือว่าแบบเฮ้ย คุณนี่ไม่นี่ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ nice เลยไม่มีมารยาทอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณอยู่บ้านเดียวกันนะ อยู่กี่คนนะ คุณก็ต้องทักทายทุกคน say hello good morning สบายดีไหม เป็นยังไง ทักทายเสร็จนะ การที่แบบจะแยกย้ายกันไปทำงานก็เหมือนกัน จะไปทำงาน ฉันจะไปทำงานแล้วนะ ขอให้คุณมีความสุขในวันนี้นะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณนะ นี่เขาก็จะพูดอย่างนี้นะคะ You have a good day นะ Have a good day have a nice day have a wonderful day ก็ต้องอวยพรกันไป แล้วก็แยกย้ายกันไปทำงาน นี่คือธรรมเนียมของฝรั่งคุณผู้ชม เราไปทำงาน เราก็ต้อง good morning ทุกคนทักทายสวัสดีเดินผ่านโต๊ะไหนแล้วก็ good morning how are you today วันนี้คุณสบายดีไหมอะไรเงี้ยเราก็ต้องทักก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใส ซึ่งธัญญาว่ามันก็ดีนะแบบเนี้ยเพราะว่ามันทำให้ทุกคนมันเริ่มต้นด้วยความอารมณ์ดี ใช่ไหมคะคุณผู้ชมอย่างบางทีเราอารมณ์เสียไปเงี้ยมีคนมาทักเราเฮ้ยสวัสดีตอนเช้า วันนี้คุณสบายดีไหม เป็นไงบ้าง ยิ้มให้เราแต่เช้ามันก็ทำให้เราอารมณ์ดีขึ้นธัญญาว่าดีนะไม่ใช่เดินสวนเข้าไปทำงานเฉยๆอย่างเงี้ยธัญญาว่าควรเอาไปปรับใช้กับคนที่อยู่เมืองไทยเนาะทักทาย say hello จะแยกจากกันก็อวยพรอย่างเงี้ย และอย่างสมมุติจะกลับบ้านเหมือนกันเช่นกันเลยจะกลับบ้านโอเค bye bye นะ ขอให้คุณgood night แต่สมมติกลับบ้านตอนเย็นก็have a nice evening อะไรแบบนี้หมายขอให้เย็นนี้นี่งดงามนะ อะไรอย่างเงี้ยส่วนมากฝรั่งไม่ใช่ส่วนมากทุกคนฝรั่งจะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมก็ถ้ามาอยู่เมืองนี้คุณผู้ชมก็ต้องเตรียมไว้เลย Good morning Good night Good evening Good afternoon Good ทั้งวันคุณผู้ชมค่ะ และยิ่งถ้าเกิดเวลาอย่างที่ธัญญาบอกว่าไปมอไปตลาดอย่างนี้นะ ไปที่ช่องแคชเชียร์ปุ๊บเอาแล้ว How are you today ถามแล้วละวันนี้เป็นไงบ้าง อารมณ์ดีไหมเขาจะทักช่องจ่ายตังค์เนี่ยเขาจะทักทายคุณแบบนี้ก่อน ก่อนที่ได้เริ่มบรรจงหยิบ มาเช็คบิลทีละชิ้นทีละชิ้น คุณก็จะต้องตอบเข้าไป แล้วคุณก็จะต้องบอกว่า แล้วคุณล่ะสบายดีไหมอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องทักทายกันไปตามประสา คือทำให้มันชินคุณผู้ชม บางทีนะ แล้วฝรั่งนี่ชอบคุยชอบคุย คุณผู้ชมลองมาอยู่เมืองนอกแล้วคุณผู้ชมลองไปต่อแถว ที่จะจ่ายเงินค่าอะไรสักอย่าง โอ้โห คุณผู้ชมรอไปเถอะ ตอนแรกธัญญามาใหม่ๆ นี่ก็มีคลุ้มคลั่งหน่อยๆนะ แบบเฮ้ยทำไมมันนานนักหนาเนี่ย แล้วเขาก็จะค่อยๆถาม สมมุติว่าพนักงานใช่ไหมอย่างที่ธัญญาบอกเขาก็จะทักทายกันเสร็จปุ๊บ เอาละถ้าเกิดคุณป้าหรือใครที่กำลังจะจ่ายเงินเนี่ยเขาก็จะคุยโต้ตอบบางคนนี่คุยกันแบบยาวเลยนะคุณผู้ชม แล้วเขาก็จะไม่แบบว่า ตัดบทอะไรด้วยนะเขาก็จะคุยนะ ลูกค้าถามคำถามเขาก็จะพูดอยู่งั้นน่ะจนกว่าลูกค้าจะพูดเสร็จเขาถึงจะมา เช็คบิลลูกค้ารายต่อไป เป็นอย่างนี้จริงๆคุณผู้ชมตอนแรกธัญญาโอ้โหแบบ ไอ้เราจะรีบเนอะจะคุยไปไหนเนี่ยนานเหลือเกิน แต่ตอนหลังธัญญาก็เริ่มชินว่าเออเขาเป็นอย่างนี้เราทำใจไว้เลยเราไปเข้าคิวต่อแถวทำอะไรนะ เขาก็จะพูดคุยทักทายถ้าคุณป้ามีคำถามหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทางพนักงานก็จะรีบขวนขวายคุริกุจอไปหยิบมาสมมติไม่มีราคาอย่างนี้นะเขาก็จะเดินคือเขาจะต้องให้เสร็จเป็นลายๆไป แล้วก็จะต้องรอ เพราะฉะนั้นอยู่ที่นี่ต้องรออย่างเดียว รอด้วยความใจเย็น นะ เพราะว่าจะมาหงุดหงิดไม่ได้ แต่ถ้าอยู่เมืองไทยนี่มีตีกันนะ ถ้าช้าๆเนี่ย คนที่อยู่ข้างหลังก็ต้องมีจิจะจิจะ เฮ้ยอะไรเงี้ยถอนหายใจแต่ที่นี่ไม่มีนะ ข้างหลังนี่ก็ยืนด้วยความสงบเรียบร้อยต่อคิวยาวไปเลยเป็นกิโล เป็นอย่างนี้จริง ๆ คุณผู้ชม คุณผู้ชมธัญญาก็ขับรถเลยเมื่อกี้ แทนที่จะตรงกลายไปเลี้ยวขวาร้านอยู่ตรงแท้ๆอย่างที่ธัญญาบอกคุณผู้ชมธัญญาขับรถแล้วธัญญาพูดไปด้วยธัญญาบางทีเราคิดแต่เรื่องที่เราจะพูดพอดีขับรถเราขับไปเรื่อยเปื่อย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปนู่นเลยไม่รู้ทางเหนือทางใต้แต่ตอนนี้ถึงร้านแล้วค่ะคุณผู้ชม โอเคเลี้ยวปรับ เข้าร้านก่อนคุณผู้ชมคะถึงร้านแล้วแดดร้อนมากเลยค่ะวันนี้ร้อนจริงๆแต่ธัญญาจะคุยกับคุณผู้ชมต่อนะคะถ้ามีจังหวะว่างนะธัญญาหอบข้าวหอบของเตรียมตัวไปหาเงินก่อนทำงานบ้างนะเอาแต่อัดคลิปงานไม่ได้ทำเนี่ยไม่ได้นะต้องทำสองอย่าง เอาละคุณผู้ชมดูกระเป๋าธัญญาสิสัมภาระเวลามาทำงานหอบเป็นอะไรเลยคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายเบรกนิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะธัญญาทำงานเสร็จแล้ววันนี้เก็บของไปเมาส์ไปดีกว่าเพราะว่าเรายังคุยกันไม่จบใช่ไหมคะคุณผู้ชม ที่ธัญญาบอกว่ามารยาทของคนที่เนี่ยนะ อย่างเช่นธัญญานึกออกอีกเรื่องหนึ่งระหว่างที่ธัญญา สักคิ้วไปธัญญานึกออกว่าอย่างคนที่นี่นะคุณผู้ชมสมมติคุณผู้ชมไปเดินตามห้างตามอะไรเงี้ยถ้าเกิดคุณผู้ชมเกิดแบบฮัทเชย อย่างเงี้ยคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะใครเขาจะมาแบบเฮ้ย ป้องหน้าป้องตาทำท่าทีรังเกียจคุณผู้ชมหรือแบบทำท่าไม่พอใจ หรือคุณผู้ชมเข้าลิฟต์ไปใช่ไหม คุณผู้ชมเกิดไปจามในลิฟต์อย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็ จะได้รับคำ พูดที่ว่า bless you ซึ่งย่อมาจาก God bless you นะคะคือมันเป็นธรรมเนียมที่เขาจะต้องพูดอย่างนั้นแต่เขาก็จะพูดสั้นๆว่า bless you bless you อะไรเงี้ยคือไม่มีว่าแบบฮัทเชยเสร็จปุ๊บวงแตกไม่มีแต่อาจจะมีบ้างนะบางชนชาติที่เขาจะแบบฮึบ หันหน้าหนีเพราะเขากลัวติดหวัดแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะยิ้มแล้วก็บอกว่า bless you เราก็ต้องบอกว่า thank you นะคะที่เขาอวยพรให้เราแบบพระเจ้าอวยพรธัญญาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมเขาต้องบอกว่า bless you คือถ้าจามปุ๊บต้อง bless you ถ้าคนเข้ามาจามอยู่ข้างๆคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมยืนนิ่งไม่พูดไม่ไหวติงคุณผู้ชมอาจจะมองโดนมองว่าเสียมารยาทได้เนาะมันก็แปลกดีนะธรรมเนียมเขา คือฝรั่งนี่นะคะคุณผู้ชมเป็นคนที่ ใจอ่อนขี้แบบนิดๆหน่อยๆเนี่ยเขาจะแคร์ไม่ใช่ sensitive ฝรั่งเนี่ยเขาจะแคร์ค่ะคุณผู้ชมเขาจะนิดๆหน่อยๆเนี่ยเขาจะเหมือนกับเขาจะแคร์เขาจะนึกถึงคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ว่าจะเยินยอฝรั่งนะคุณผู้ชมขามันไม่ใช่อย่างนั้นแต่อันไหนส่วนที่ดีอ่ะธัญญาก็เอามาพูดให้ฟังและอย่างที่ธัญญาก็ไม่เคยเห็นที่เมืองไทยเพราะว่าที่เมืองไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปจามในที่สาธารณะเนี่ยเขาจะต้องเดินหนีเราหรือมาค้อนเราฟับใหญ่มาก ค้อนเราเลยไม่พอใจที่ว่า ทำไมเรามาจามเอาก็มันอั้นไม่ได้นะคุณผู้ชมค่ะใช่ไหมคะมันอั้นไม่อยู่แต่ก็ไม่ใช่คุณผู้ชมแบบฮัทเชยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็ป้องอะไรนิดนึงให้มันเป็นมารยาทนะคะแต่รับรองว่าถ้าคุณจามเนี่ยเขาจะบอกคุณว่า bless you อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ฝรั่งเนี่ยจะติดนิสัย sorry กับ thank you thank you ทั้งวัน คุณผู้ชมเชื่อไหมมีลูกค้ามาสักคิ้วกับธัญญานะ ทายาชาก็ thank you เช็ดน้ำเกลือก็ thank you คือทุกขั้นตอนนะ thank you ธัญญาตลอดคือมารยาทดีมาก จนธัญญานี่ก็ตอบกลับจนไม่ตอบแล้วอะเพราะว่าแก thank you ธัญญาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หันซ้ายก็ขอบคุณหันขวาก็ขอบคุณอันนี้มันก็อยู่ในข่ายที่เยอะเกินไปนะธัญญาก็ต้องบอกว่าอย่างเวลานี้เป็นเวลาเย็นใช่ไหมคะ3
อ๋อคะ
โมงครึ่งธัญญาก็บอกว่า Have a nice evening นะคะคุณผู้ชม ขอให้มีความสุขในย่ำเย็นในเย็นนี้นะคะ อะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ คือฝรั่งเนี่ยธัญญาจะกลับบ้านนะธัญญาก็ต้อง bye bye say bye bye ตั้งแต่โต๊ะแรกจนโต๊ะสุดท้ายค่ะ จนถึงทางออก แล้วก็ตามถนนหนทางข้างร้านเพื่อนบ้านธัญญาก็จะต้อง say hello say bye bye เขาทุกวันเป็นประจำนะคะคุณผู้ชม ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่ติดตาม ใครเพิ่งเข้ามาดูธัญญากดสับตะไคร้ปับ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 สับให้ธัญญาด้วย subscribe ให้ธัญญาด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ